พูดถึงเรื่องของสถานการณ์ที่บ้านเราณขณะนี้ก็คือที่
บ
NBT เนี่ย
บ้านเราคือที่นี่เลยครับครับ
บ้านเราจริงๆเนี่ยนะครับที่ NBT หลังจากที่
เราไปตรวจกันเรียบร้อยฮะ
มีข่าว
ฮะ
กันนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่หลายๆสื่อได้รับทราบแล้วนะครับว่ามีน้องผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่งที่ติดโควิด
ครับ อ่า
-19 ไทม์ไลน์ต่างๆก็บอกไปตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ขณะที่พนักงานของ
ฮะฮะ ครับครับ
NBT ทั้งข้าราชการทั้งลูกจ้างพนักงานต่างๆเนี่ยวันนี้ครับก็เข้ารับการตรวจสวอปนะครับจากรถชีวนิรภัยพระราชทาน
ฮะ ใช่ใช่ครับ
นะครับมาตรวจกันกว่า 1,200 คนของทั้ง
เรา
NBT และของกรมประชาสัมพันธ์ด้วย
ถูกต้องเราต้องเปลี่ยนสถานที่จัดมา
ใช่เราเองนี่ก็เปลี่ยนสถานที่จัดรายการมาจัดรายการที่นี่นะครับเพื่อที่ตึกที่เราใช้เป็นประจำเนี่ยนะครับจะได้อบฆ่าเชื้อต่างๆนะครับเพื่อที่จะกำจัดเชื้อต่างๆให้หมดไปนะครับดังนั้นก็มาตรการทางสาธารณสุขเรายังคงเข้มงวดเป็นมาตรการที่ต้องเข้มข้นมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับยังไงฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับในอย่างภาพที่เห็นณขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพที่
นี่ เพราะว่าเปลี่ยนที่มาเลย ครับ ใช่ ฮะฮะฮะ ครับ ใช่ครับ
การตรวจวันนี้ก็คือพนักงาน NBT ทั้งหมดรวมถึง
แถวยังยาวอยู่เลยเมื่อสักครู่นี้ฮะฮะ
ใช่ฮะ รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ข้าราชการที่อยู่กรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเพราะว่าตัวน้องสอเองเนี่ยเป็นข้าราชการก็ทำงานที่กรมประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็มาอ่านข่าว
ฮะฮะฮะ ใช่ใช่
NBT ในช่วงภาคค่ำด้วยนะครับก็ทำให้วันนี้ทั้งในส่วนของที่
ครับครับ
NBT เองแล้วก็ที่กรมประชาสัมพันธ์ด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็เดินทางมาตรวจนะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าเป็นไปได้เนี่ยจะเอามาทั้งกรมเลยเอามาตรวจกันนะครับตรงนี้จะได้มีความสบายใจและชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการสอบสวนโรคต่างๆใช่ครับ
ครับ ที่กรมประชาสัมพันธ์ ครับ ฮะ ฮะ ครับครับ อืม ฮะ เพราะเราต้องทำงานร่วมกันต้องเจอกันทุกวันเพราะฉะนั้น มันก็ยังไม่รู้ว่าระยะเวลาของการฟักตัวอะไรมันจะใช้เวลาประมาณไหนแต่การตรวจเนี่ยดีที่สุดแล้วครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วณขณะนี้คือมาตรการต่างๆย้ำอีกทีหนึ่งนะครับทางด้านของสาธารณสุขณขณะนี้อยู่ห่างกันเข้าไว้นะครับใส่แมสด้วยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ
ครับ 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 ฮะ อืม